เรียนรู้ก่อนจะผิดทาง แค่เชื่ออย่างนั้น เรียนรู้ไปด้วยกัน จะพบเส้นทาง เรียนรู้ไปกับเราครอบครัวฟิดู
ติดตามสถานการณ์ด่วนเมื่อทรัมป์กำลังพิจารณาคุณสตีเฟน มิแรน และคุณเดวิด มาลพาสเป็นตัวแทนของคุณลิซ่า ดีคุกในคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐ พร้อมติดตามตัวเลข GDP ประจำไตรมาสในช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่ง สถานการณ์จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Fidu Daily สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกันครั้งใน Fidu Daily ประจำวันพฤหัสที่ 28 สิงหาคม ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เริ่มต้นอัปเดตกันก่อนกับประเด็นข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับ เนื่องจากมีประเด็นข่าวนอกตารางในช่วงเช้าวันนี้นะ ในช่วงเวลา 11 โมง มีการแถลงจากคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับกำลังพิจารณานะครับคุณสตีเฟน มิแลนและคุณเดวิด มาลพาสนะครับเป็นตัวแทนของคุณลิซ่า ดีคุกที่ถูกคำสั่งด่วนนะครับปลดด่วนเมื่อวานนี้นั่นเอง ในคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐตามรายงานของ Wall Street Journal นั่นเองนะครับ ประเด็นก็คือมีการเพิ่มสัดส่วนคณะกรรมการกลางสหรัฐนะ เข้าใจว่าจะมีผลนะครับในเรื่องของการลงคะแนนเสียงในการปรับอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายนั่นเอง ซึ่งการปรับสัดส่วนของ คณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐในครั้งนี้นะครับ หรือการเพิ่มจำนวนตัวแทนเข้าไปในครั้งนี้ อาจจะมีผลต่อมติการลงคะแนนเสียงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ด้วยนั่นเองนะ เอาละสำหรับในวันนี้นะครับยังอยู่กับตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจที่เราจะติดตามกันในส่วนของเวลา1ทุ่มครึ่งครับกับ 2 กล่องแดงของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็น PLAM GDP ประจำไตรมาสและ Unemployment Claim การขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำไตรมาสซึ่งคาดการณ์ว่าจะลดต่ำลงนะจากสภาวะทางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว เพราะฉะนั้นคาดการณ์นะครับว่า GDP ประจำไตรมาสหรือ Gross Domestic Product รายได้ประชากรมวลรวมประจำไตรมาสจะสูงขึ้นจาก 3.0% เป็น 3.1% ครับ ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ จะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นครับ และผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันจะโดนแรงกดดันจากปัจจัยพื้นฐานนะครับ ในเวลา1ทุ่มครึ่งส่งผลให้ปรับตัวลงไปพักฐาน เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ในปัจจัยเชิงเทคนิคในแต่ละผลิตภัณฑ์กัน มาเริ่มต้นกันที่ XAUUSD เลย เมื่อวานกับกรอบนัยยะสำคัญของ Pivot Point ในบริเวณ 3374 นะครับ สรุปไม่หลุดวิ่งขึ้นไปนะครับ Breakout นะครับ 3386 ขึ้นไปทำ New High อีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่า Strong Bearish Divergence ถึง 3 ชุดเป็น 3 Divergence เลย ในวันนี้เองจากสัญญาณการทำ Equal High เอาไว้ครับทุกคน มีโอกาสสูงมากในส่วนของลอนดอนและนิวยอร์กนะที่ราคาจะขึ้นไป Sweep Liquidity นะ ใครที่เป็นชาวสวนชอบเล่นสวนนะฮะ ระวังให้ดี สัญญาณ Equal High แบบนี้ ราคามีโอกาสขึ้นไป Sweep Liquidity นะ การ Sweep ของเขาง่ายๆเลยครับ มันมีการย้ำฐานเป็น Equal High สร้าง Liquidity เอาไว้ใช่ไหม มี Premium Supply Zone นะครับ Strong Premium Supply Zone ในกรอบบริเวณ 3402 ถึง 3409 ราคาจะปรับตัวขึ้นไปแบบนี้เลยครับ หลังขึ้นไปกว่า liquidity แล้ว high นัยยะสำคัญคือเมื่อราคาปรับตัวลงมาต่ำกว่า 3399 จะเป็นจุดนัยยะสำคัญเชิงจิตวิทยาที่เราสามารถเก็งกำไรฝั่ง sell ได้นะครับ โดยควบคุมความเสี่ยงที่ 3411 นั่นเอง ทีนี้ข้อควรระวังครับสำหรับชาวสวนหรือคนที่ต้องการจะเก็งกำไรจากรูปแบบของ Divergence วันนี้ หากราคาทะลุ Premium Supply Zone ในกรอบบริเวณ 3409 ขึ้นไปทำ New High ได้นะครับ ไม่มีออเดอร์ wait and see นะครับ ไม่เล่นสวนนะ เราจะเข้า sell เก็งกำไรต่อเมื่อราคาขึ้นไปติดกรอบ supply zone ที่เป็น premium supply zone แนวต้านนะครับ ในกรอบ 3408 ถึง 3410 แล้วไม่สามารถผ่านได้เกิดการตั้ง swing low แล้วราคาปิดเหนือเทียนสีแดงนะครับ โดยราคาปรับตัวลงมาต่ำกว่า 3399 จึงเป็นสัญญาณในการเข้าออเดอร์ sell เก็งกำไรในวันนี้นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นจะเหมือนกับตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นมาที่ราคายังวิ่งขึ้นมาในกรอบนะครับ ยก low แบบนี้ ซึ่งการออกกรอบแบบนี้นะครับ คุ้น pattern กันไหมเป็นสามเหลี่ยมลิ่มเนาะสามเหลี่ยมขาขึ้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ ราคายังมีโอกาสขึ้นไปทำ divergence ต่อได้นั่นเอง ซึ่งจะเข้าข่าย rising wedge นั่นเองนะครับ จากรูปแบบของพฤติกรรมราคาที่เป็น rising wedge หากราคาสามารถทำ new high สูงกว่า 3411 ได้ มีโอกาสขึ้นไปทำ high ที่ range 3439 นะครับ และ 3478 เลยนะ ราคาสามารถปรับตัวขึ้นไปได้อีกไกลทีเดียว เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดี และแน่นอนหากราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อครับ การเก็งกำไรในวันนี้ฝั่งซื้อก็ยังคงมีอานิสงส์ความได้เปรียบอยู่ แต่ข้อระมัดระวังก็คือ หากจะเก็งกำไรด้วยการออกออเดอร์ฝั่งซื้อในช่วงบ่ายสามารถทำได้นะครับ ให้ระมัดระวังตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป หลัง 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ เนื่องจากในช่วงเวลา1ทุ่มครึ่งเนี่ย มันคาบเกี่ยวหรือใกล้เคียงนะครับ กับการประกาศตัวเลขรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจ อาจจะเกิด panic ที่ส่งผลให้ราคาเกิดการทิ้งตัวลงมา จากแรงขายของการประกาศนะครับ Unemployment Claim ที่การขอรับสวัสดิการการว่างงานจะลดต่ำลง หรือการประกาศ GDP ประจำไตรมาสที่อาจจะออกมาสูงขึ้น สะท้อนให้เห็นถึงสัญญาณการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับ และส่งผลให้กระแสเงินสดเกิดการโยกย้ายนะครับ จาก Haven Stock หรือสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเนี่ยออกไปยังตลาดที่ให้อัตราผลตอบแทนสูงกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น กลยุทธ์มุมมองในวันนี้จะเป็นตามกรอบพฤติกรรมราคาแบบนี้เลยนะ ราคาไม่หลุดกรอบ 3386 นะครับ ฝั่งซื้อยังสามารถเก็งกำไรได้โดยลุ้นการขึ้นไปล้าง liquidity ในบริเวณ Equal High ที่ 3,400 เนาะ มีโอกาสขึ้นไปทำ High ที่บริเวณ 3,402 และ 3,409 ตามลำดับนะครับ หากราคาไม่สามารถทำ New High ได้ในช่วงเวลา1ทุ่มครึ่งมีโอกาสปรับตัวลงสำหรับครอบครัว Fiducenterz ของเราเดี๋ยวเราเจอกันในเวลา1ทุ่ม15นะครับ เพื่อเตรียมอัปเดตสถานการณ์ในเวลา1ทุ่มครึ่งนั่นเอง เอาละไปกันต่อในผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปนะครับ BTC USD สำหรับ Bitcoin ในวันนี้ ดีดตัวขึ้นมาตามเส้นประสีเหลืองเลยนะครับ รอการปรับตัวขึ้นไป Test Sweep Liquidity นะ แน่นอนเช็คเช่นเดียวกันกับทิศทางของราคาทองคำนะครับ หลังการล้าง Equal High ในวันนี้ Bitcoin มีโอกาสนะครับ ติดกรอบของ Order Block นัยสำคัญในกรอบบริเวณ 114,400 นะครับ หากราคาไม่สามารถ break ผ่าน Order Block ได้นะครับ จะเกิด Swing High สัญญาณการกลับตัวลงมาพักฐานนั่นเอง ก็จะเป็นโอกาสในการเข้าเก็งกำไรในช่วงเวลา1ทุ่มครึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่การชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแบ่งปันมุมมองนะครับ และทัศนะเสมือนหนึ่งเล่าให้ทุกคนในครอบครัวฟัง หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับการประกอบการจัดทำแผนก่อนการตัดสินใจซื้อขายให้กับทุกๆท่านนะครับ ไปกันต่อที่ USO USD ครับสำหรับทิศทางของราคาน้ำมัน ราคาย่อตัวลงมานะครับ ไม่หลุดกรอบนัยสำคัญที่ 23.6% Fibonacci นะ ราคาสามารถตั้งฐานได้ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อขานรับกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจกับการประกาศตัวเลข GDP ในช่วงเวลา1ทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ ย่อเล่นซื้อมีความได้เปรียบมากกว่านะ ควบคุมความเสี่ยงนะครับที่บริเวณ 63.50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นเอง ราคามีโอกาสนะครับ ดีดตัวขึ้นไปทดสอบนัยสำคัญขานรับกับแผนเมื่อวานนะ เพราะฉะนั้นจากกรอบเมื่อวานจนถึงวันนี้ยังอยู่ในกรอบของการย่อเล่นซื้อสำหรับทิศทางของราคาน้ำมันหรือ USO USD นั่นเองนะครับ ก็ครบถ้วนในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุน ในวันนี้แล้วนะ ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านโชคดี มีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ และกลับมาพบกันกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆได้ใหม่ใน Fidu Daily สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ